สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพียงฤทัยประเสริฐสุข ครู โรงเรียนวัดบ้านเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทองค่ะ วันนี้จะขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ค่ะ ด้านบริบทของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนวัดบ้านเพชร ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลแสวงหา อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทองค่ะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปด คนค่ะ ด้านสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้นะคะ เนื่องจากโรงเรียนของเราทำการเยี่ยมบ้านนักเรียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้ทราบถึงสภาพปัญหาของชุมชนและครอบครัว ชุมชนและครอบครัวหรือผู้ปกครองนะคะ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรค่ะ ทำนา ทำสวน ทำไร่ หรือผู้ปกครองบางท่านนะคะ ทำ ประกอบอาชีพรับจ้างรายวันค่ะ ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยไม่มีเวลาในการดูแลบุตรหลานนะคะ ในเรื่องของการเรียนเท่าที่ควร นักเรียนบางคนนะคะ กลับจากโรงเรียนไปแล้วไปถึงที่บ้าน นักเรียนไม่มีเวลาหรือไม่สามารถที่จะได้ทบทวนบทเรียนหรือว่าการบ้านเลย เพราะบางคนเมื่อกลับไปแล้วอะค่ะ จะต้องไปช่วยผู้ปกครองทำงาน เช่น อ๋อ ไปช่วยผู้ปกครองนะคะ ตั้งเครื่องวิทย์น้ำที่นา หรือยิ่งไปกว่านั้นนะคะ นักเรียนบางคนนะคะ จะต้องนอนเฝ้าเครื่องกับผู้ปกครองจนถึงเช้าเลยค่ะ เช้าอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาโรงเรียนเลย เพราะฉะนั้นเวลาในการทบทวนบทเรียนที่บ้านของเขาจึงไม่มีนะคะ หรือผู้ปกครองบางคนค่ะ ไม่สามารถแนะนำหรือว่า ช่วยทบทวนบทเรียนให้กับ นักเรียนได้นะคะ ยิ่งไปกว่านั้นคือบางครอบครัวค่ะ นักเรียนไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ นักเรียนอยู่กับผู้ปกครองที่เป็นคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นปัญหาครอบครัวปัญหาหนึ่ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อในเรื่องของการเรียนแน่นอนค่ะ แล้วอีกปัญหาหนึ่งนะคะที่ที่พบเจอเลยก็คือปัญหาในเรื่องของเทคโนโลยีค่ะ นักเรียนไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้จากที่บ้านนะคะ จากการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมาค่ะ เป็นการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ถูกไหมคะ ในช่วงของสถานการณ์โควิดทำให้นักเรียนเนี่ย ไม่สามารถเรียนรู้ตรงนั้นได้ เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนรู้ก็เลยไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนรู้ในปีการศึกษาปัจจุบันด้วยค่ะ ในส่วนของรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนหลายคนค่ะ ไม่ชอบคณิตศาสตร์อยู่แล้ว หรือบางคนเนี่ยมีเจตคติที่ไม่ดีต่อคณิตศาสตร์ เนื่องจากวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ค่อนข้างยาก เนื้อหาเยอะ เนื้อหาแน่นเลย หรือว่าการสอนของคุณครูยังไม่น่าสนใจพอ การสอนของคุณครูยังทำให้นักเรียนเนี่ย ไม่สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นคุณครูนะคะก็จะต้องหาเทคนิควิธีการที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยกลับมาสนใจ หรือว่าใส่ใจในวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ คุณครูเลือกรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ ซิปป้าโมเดลค่ะ ทำการจัดการเรียนรู้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ซึ่งที่คุณครูเลือกใช้แบบ ซิปป้าโมเดลอะค่ะ เพราะว่ารูปแบบการจัดการเรียนรู้นี้เป็นการจัดการเรียนรู้แบบกระบวนการกลุ่ม นักเรียนจะช่วยกันในกลุ่มนะคะ นักเรียนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ลงมือปฏิบัติจริง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญจริงๆค่ะ แล้วก็รูปแบบนี้นะคะยังเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่แบบเป็น active learning ด้วยค่ะ ซึ่งการจัดการเรียนรู้ของของ ซิปป้าโมเดลอะค่ะ ก็จะมีอยู่ เจ็ด ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือขั้นการทบทวนความรู้เดิมค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คือการแสวงหาความรู้ใหม่ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือขั้นทำความเข้าใจหรือว่าศึกษาความรู้ใหม่นะคะ แล้วก็เชื่อมโยงความรู้ใหม่กับความรู้เดิมค่ะ สักขั้นตอนที่สี่นะคะ คือการแลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนสิ่งที่รู้มากับกลุ่มนะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เป็นการสรุปค่ะ และจัดระเบียบความรู้นะคะ ขั้นตอนที่หก เป็นการนำเสนอนะคะ หรือว่าแสดงผลงานของนักเรียนค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ คือการประยุกต์ใช้ความรู้นั่นเองค่ะ การจัดการเรียนรู้นี้นะคะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนุกสนานค่ะ นักเรียนสนใจค่ะ เพราะว่าเขาได้ลงมือปฏิบัติเองจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญจริงๆเลยนะคะ โดยคุณครูเนี่ยจะเป็นผู้คอยแนะนำนะคะ หรือว่าคอยอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนอยู่ห่างๆนะคะ แล้วหวังว่าการจัดการเรียนรู้ในหนึ่งชั่วโมงนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบได้ถูกต้องและสมเหตุสมผลด้วยค่ะสำหรับแรงบันดาลใจนะคะที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ คุณครูยังนำไปออกประยุกต์นะคะ หรือนำไปปรับใช้กับหน่วยการเรียนรู้อื่นๆของวิชาคณิตศาสตร์ด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้การจัดการเรียนรู้นี้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ